สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel วันนี้ผมจะมาแนะนำหนึ่งในเก้าเวทในตำนาน ไฟแห่งเทพมาร เมื่อใช้แล้วจะเป็นลูกไฟขนาดยักษ์ลอยไปแล้วก็ระเบิดตุ้มกลายเป็นทะเลเพลิงนะครับ นอกนั้นก็ยังมีเวทไฟที่หาได้ยากตามที่ต่างๆด้วย ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไฟแห่งเทพมารจะอยู่ในลิเอเนียนะครับ จุด save ที่ใกล้ที่สุดก็คือซากปรักหักพังลาสเคีย บริเวณนี้เราจะขี่ม้าแล้วก็ใช้ลมกระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไปกันเลย เราขี่ม้ามาทางทิศใต้ ไม่ไกลก็จะเจอลมพายุ กระโดดขึ้นไปจะเจอกับคุกปิดผนึกหัวขโมย ซึ่งตามลอเขาบอกว่าเทพมารซึ่งเป็นเทพแห่งไฟนี้ได้ซ่อนอยู่ในยักษ์เพลิงนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาเจอกับตัวนี้ ไม่ค่อยเก่งครับ มาเอาได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย นี่ผมยิงสองดอกยิงสามดอกชนะแล้วเดี๋ยวคอยดู ตูม ได้มาแล้ว ลูกไฟลุกโชติช่วงสถิตเทพมาร ความลับที่อาดันขโมยมาจากอากันที หัวหน้าผู้คุ้มครอง จนบัดนี้เทพมารก็ยังเร้นกายอยู่ในยักษ์เพลิง อาดันคือใคร อากันทีคือใคร ก็ต้องหารอกันต่อไปนะครับ บาปมหันต์แห่งเพลิง มนตราที่เกิดจากคำพยากรณ์อัปมงคล ว่ากันว่าอีกไม่นาน พฤกษาทองจะถูกเชื้อไฟจุดประกายจนหายนะ มนตรานี้เมื่อใช้คู่กับมนตราคมดาบเพลิงโลหิต จะสร้าง damage ทั้งไฟแล้วก็เลือดออกกับศัตรูรอบตัว อย่างที่เห็นว่าผมยืนเฉยๆนะครับ แต่ว่าพวกเขาก็สู่ขิตกันไปเองเลย เวทนี้เก็บที่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน มนตราบาปมหันต์แห่งเพลิง อยู่ที่หมู่บ้านกังหันลม จุดพรใกล้สุดก็คือที่ราบสูงหมู่บ้านกังหันลม ในที่ราบสูงอันตัส เราจะเดินทางมาทิศใต้เล็กน้อยตรงนี้นะ ไปกันเลย เดี๋ยวพอเราไปถึงใกล้ๆ เราจะเห็นวิญญาณจิตรกร แล้วเขาจะหายไป เหลือเอาไว้เป็นมนตราบาปมหันต์แห่งเพลิงให้เราเก็บ โหราจารย์แหงนมองพฤกษาทองด้วยความสิ้นหวัง อีกไม่ช้าเชื้อไฟจะจุดประกายความหายนะ การเผาพฤกษาทองคือบาปมหันต์ประการแรกสุด ไม่ใช่เรื่องที่มนุษย์จะกระทำได้ มนตราคมดาบเพลิงโลหิต จะได้จากตัวแมงสคารับซึ่งอยู่ใกล้กับโบสถ์กุหลาบ จุดผ่อนที่ใกล้ที่สุดคือ ซุ้มศาลาทะเลสาบในทะเลสาบลิเอเนีย จากจุดนี้เราจะเดินทางขึ้นเหนือไปเล็กน้อย และใกล้ๆกับโบสถ์กุหลาบ เราจะเจอตัวแมงสคารับอยู่ตรงนี้นะ นี่เจอแล้ว ตีซะเลย อย่าหนีสิอย่าหนี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โจ๊กเข้าให้ ได้มาแล้ว หนึ่งในมนตราภาคีโลหิต เป็นพลังที่ราชาโลหิตแบ่งให้ มนตราเพลิงยักษ์และไฟเอ๋ยจงพร่างพรม สามารถโจมตีวงกว้างได้รุนแรงมากๆ ซึ่งสองเวทนี้จะได้จากการเรียนจากคัมภีร์มนตรายักษ์ หาเก็บที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน คัมภีร์มนตรายักษ์อยู่ในป้อมของบรรดาผู้สังเกตการณ์ จุดเซฟที่ใกล้สุดคือทางสันเขาหิมะ จากตรงนี้เราจะเดินทางเข้าไปในป้อมกัน เมื่อเข้ามาเลี้ยวซ้ายแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไป จากนั้นวิ่งมาตามทางเรื่อยๆ เราจะตีกล่องตรงนี้ให้แตกแล้วก็กระโดดลงไป เมื่อวิ่งไปจนสุดทางก็จะเจอหอคอย ปีนบันไดขึ้นไปเราก็จะเจอหีบสมบัติ คัมภีร์มนตรายักษ์จะอยู่ในนั้น ไม่ยากเลยนะ เอาคัมภีร์นี้ไปให้บาทหลวงเต่ามิริเอลที่โบสถ์ผูกชะตาก็จะสามารถเรียนเวทได้ มนตราไฟเอ๋ยจงมอบพลังแก่ข้า เมื่อใช้แล้วจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและพลังโจมตีเพลิงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินาที ซึ่งมนตรานี้จะอยู่ข้างๆป้อมเกลที่แคลิตนะครับ จุดพรทางเหนือของป้อมเกล เดินทางลงทิศใต้มา ไปกันเลย ตรงนี้จริงๆศัตรูค่อนข้างเยอะเลยนะ เราจะขี่ม้าอ้อมป้อม ทางนี้ ตรงนี้จะมีรถถังไฟสองคัน แล้วก็มนตราไฟเอ๋ยอยู่ตรงนี้นะครับ มนตราเพลิงอารักษ์ เพิ่มพลังป้องกันไฟจากตอนแรกผมป้องกันอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อร่ายเวทนี้แล้ว พลังป้องกันไฟของผมขึ้นเป็น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอยู่ได้นาน เจ็ดสิบ วินาที มนตรานี้จะเก็บอยู่ในสุสานวีรชนสงครามยักษ์ ดันเจียนนี้ดูเผินๆเหมือนจะเข้าไปได้ตั้งแต่ตอนแรกที่เราเข้าสู่ภูเขาหิมะ อย่างที่เห็นว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับจุดเซฟที่มีซาบิรีเนาะ ซึ่งเป็นจุดเซฟที่เราเจอตั้งแต่ตอนแรกที่เราเข้ามาในแดนหิมะนี้เลย แต่ว่าอันที่จริงแล้ววิธีจะเดินทางมาสุสานนี้ได้ เราจะต้องเดินทางมาตามทางนี้ มาจากจุดพรที่ชื่อว่าจารึกสุสานยักษ์ เดี๋ยวผมจะแสดงเส้นทางให้ดูนะ ขี่ม้าตรงมาเรื่อยๆตามทางนี้ มันจะดูเหมือนเป็นริมหน้าผาแต่ว่าจริงๆมันมีทางไปได้ นี่ครับขี่ม้าเลาะขอบหน้าผามาเรื่อยๆเลย จากนั้นก็ข้ามตรงจุดนี้ กระโดดข้ามไป เราก็จะเจอกับสุสานวีรชนสงครามยักษ์ ซึ่งจริงๆในนี้เป็นดันเจียนที่มีของดีให้เก็บอยู่หลายอย่าง แต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปเอาตัวมนตราอันนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราเข้ามาเจอจุดเซฟ เราจะเห็นประตูม่านหมอกตรงนี้ ใช้กุญแจดาบหินเปิดเข้าไปเลย และในห้องเราก็จะเจอกับมนตราเพลิงอารักษ์ ไม่ยากเลย ในอดีตมนตรานี้ถูกใช้ในสงครามยักษ์เพื่อปกป้องวีรชนแห่งพฤกษาทอง และเวทสุดท้ายของคลิปนี้คือเพลิงปลอบประโลมเอ๋ย ใช้ล้างสถานะสะสมทั้งพิษและเสื่อมสลาย มีประโยชน์มากๆเลย มนตรานี้จะอยู่ในค่ายนักบวชเพลิงทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของโบสถ์ผูกชะตาที่ลิเอเนีย เดินทางมาตามนี้ ไม่ไกลเลย ขี่ม้าลงมาเรื่อยๆ นี่ครับ เราจะเห็นค่ายนักบวชเพลิงอยู่ข้างหน้า และทางขวาก็จะเป็นมนตราเพลิงปลอบประโลมเอ๋ย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ